ตรงเนี้ย มันมีผลไลน์ไปโทรไปหาครูไข่ขอระเบียบการหรือขอไอ้ เทคตัวปลายเท้าขึ้น เล่นทางซ้ายขวาบิ๊กแบ็กอย่าเล่นบอลเท้าเดียว ถอยเห็นไหมถอยปุ๊บ ถอยมันนี้เข้าในดีพอเข้าในปุ๊บ ไป ไปนั่นแหละพอเพื่อนสปินแล้วตามมาเลยตามไปเลย ไป สปินให้สุดนะ สปินให้เต็มที่เลย นั่นแหละไปถอยปุ๊บถอยหลังตรงๆจับสมาธิมาเปลี่ยนมา ไปถอยใช้จังหวะกันเปลี่ยน speed ไอเดีย ไป ทรงตัวให้ได้ตอนเปลี่ยน speed ละ เอาจ็อกกิ้งมา นี่คือหนึ่งเที่ยวทำอีกสองเที่ยวไปเอามาใช้ปล่อยมันไปมันทำแบบนั้นก็ให้มันทำแบบนั้นไปตลอด ไม่เคี่ยวแล้ว เอาเฉพาะเด็กที่มันสนใจ นะ สปินให้สุดเลยท่านว่า สี่คนนั้นเตรียมตัว ตอนอธิบายไม่ฟังไง ไป ผิดหมดเลย ไป
แต่ถ้าเพื่อนจับแล้วจับปุ๊บแล้วถ้าไอวาไปเตะได้อะ
ยังไงไม่เข้าใจ
แบบใช้มือแบบใช้มือแตะ
ใช่สมมติว่ามึงจับบอลมาวางใช้มือแตะแต่มึงไม่ได้แตะไอ้ว่าคนอื่นเตะได้
ใช่
อ๋อเหรอ
แต่ต้อง เตะมือเตะตรงหน้าผากได้แต่ต้อง
อย่าบูมเล่นให้เป็นทรงบิ้วเกมกันขึ้นมา อย่าถอยเข้าไปขอเชื่อมเกมกับเพื่อนด้วย เอาใบใหม่ได้เลย